นี่ปลาการ์ตูนก่อนเลยเพื่อน เอาละ มานี่ spacebar ปั๊บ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 ไอ้ลูกค้าใจเย็น ผมกำลังจะไปเสิร์ฟชาเขียว โอ้โห ไม่ทัน เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นาย Ahtee PaPaNG นะครับกับเกม Dave The Diver ดำน้ำยิงปลาเปิดร้านซูชิ นั่นเองครับผมแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เล่นบน PC กันอีกแล้วนะ เรียกได้ว่าเป็นเกมที่ดีกันเลยทีเดียว โดยที่เรานั้นจะได้รับบทเป็นนักดำน้ำคนหนึ่ง ชื่อว่าเดฟ เราจะได้ออกผจญภัยดำน้ำหาปลาในทะเลลึกลับ เพื่อนำกลับมาทำเป็นซูชิ เปิดร้านให้ได้รับความนิยม และร่ำรวยกันไปเลยนั่นเองนะ และเกมนี้ก็มี mod แปลซับไทยที่แปลออกมาได้ค่อนข้างจะสมบูรณ์กันเลยทีเดียวนะ ก็ต้องขอขอบคุณ mod ดีๆแบบนี้กันด้วย เดี๋ยวเรามาดูเนื้อเรื่องที่น่าสนใจภายในเกมนี้กันได้เลยณท้องทะเลแห่งหนึ่ง ที่สวยงาม แล้วก็มีปูเสฉวน เดินไปดุกดิกดุกดิก เราก็อยู่กับชายคนหนึ่งที่กำลังพักผ่อนอย่างสบายใจ เอ้ย แหกแข้งแหกขาโชว์พุง อุ้ย ตัวอะไรมาหนีบ จุกไปหมดไปซะเถอะ เจ้าปูเสฉวน อุ้ย ใครโทรมาน่ะ เอ้ย เป็นไงบ้างเพื่อน นายมาหาฉันได้หรือเปล่า มีซูชิจะให้กินนะเพื่อน ซูชิอย่างนั้นเหรอ แค่คิดก็น้ำลายไหล มาเดินทางกันเถอะ ตอนนี้เราก็เดินทางด้วยเครื่องบินส่วนตัวหรือเปล่า โอ้เดฟ มาไวจังแฮะ นี่ก็คือชายที่ชื่อว่าคอบบ้า เอ้า ก็บอกให้ฉันรีบมานี่นา ฉันกำลังพักร้อนอยู่นะ รู้หรือเปล่า ไหนอะซูชิอยู่ไหนเนี่ย โอ้ย ไม่ต้องรีบหรอกน่าลองดูรอบๆก่อนสิ ดูหลุมสีน้ำเงินยักษ์นี่สิ ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะ ไม่ใช่แค่ขนาดของมันนะ ทุกครั้งที่นายเข้าไปในหลุมสีน้ำเงินยักษ์ ภูมิประเทศและระบบนิเวศจะเปลี่ยนไป นั่นก็หมายความว่ามันก็คือธุรกิจสุดจะน่าเหลือเชื่อ นี่ก็คือโอกาสยังไงล่ะ ธุรกิจอะไรนะ เอาไว้เราค่อยคุยเรื่องนี้กันทีหลัง ได้ยินมาว่านายห่างหายจากการดำน้ำไปนะ warm up หน่อยเป็นไงล่ะ เดี๋ยวฉันจะแนะนำจากตรงนี้ละกัน นายไปเตรียมตัวลงน้ำได้เลย รู้สึกไม่ดีแบบแปลกๆแฮะ อารัมภบทร้านซูชิที่หลุมสีน้ำเงิน เรากำลังจะพาเจ้าเดฟดำดิ่งสู่ทะเลลึกไปเลยเพื่อน ฟรึบ นี่ใส่แว่นออกซิเจนตรวจครบเรียบร้อย มา ท้องทะเลที่สวยงาม เฮ้ย ฟอร์มดีนี่นา นั่นแหละ ยืดเส้นยืดสายหน่อยเป็นไง เอาละสำหรับตอนนี้นี่เราก็ สามารถดำน้ำได้แล้วก็จะมีออกซิเจน แล้วก็กดชิปนี่จะเป็นการว่ายน้ำแบบรวดเร็ว เอาละเรามาฝึกใช้อาวุธกันเถอะ มีดดำน้ำอะโจอะโจนี่เฮ้ย โอ้ย ฟันปลาไม่เห็นจะโดนสักตัว และสุดท้ายนายคงยังไม่ลืมวิธีใช้ฉมวกใช่ไหมล่ะ ฉมวกอย่างนั้นเหรอ ฉันไม่ได้ใช้มันมาตั้งนานแล้ว ต้องเล็งก่อนใช่ไหม จากนั้นก็ ดูแววแล้วนายคงต้องฝึกหน่อยนะ ไหนลองใช้ฉมวกจับปลาดูสัก3ตัวเป็นยังไงล่ะ ต้องเล็งแล้วก็ นี่ ยิงครับผม โอ้ย ปลาขี้ตังเบ็ดฟ้า ตัวสีชมพูนี่ก็น่ากิน นี่ เอาตัวนี้ก็ได้ มาแล้วเพื่อน ปลาทองทะเล อีกตัวหนึ่งก็ตัวนี้ละกัน ปลาผีเสื้อพีระมิดฉันว่าอีกไม่นาน นายคงจะกลับมาเข้ารูปเข้ารอย กลับเรือกันเถอะ ตอนนี้นายก็จับทางได้แล้ว มาเข้าเรื่องธุรกิจกันดีกว่า เดฟ นายชอบซูชิใช่ปะ แน่สิ เนื้อปลานุ่มๆ กับข้าวที่เงางาม ให้ตายเถอะ โคตรสุด งั้นฟังให้ดี ฉันมีเพื่อนเป็นเชฟซูชิ เขาวางมือมาสักพักหนึ่งแล้ว เขาน่ะ มีลิ้นขั้นเทพ แต่ออกจะหัวร้อนหน่อยๆ แต่ฝีมือน่ะ รับประกันได้เลยว่า หาใครจะเทียบได้ในโลกนี้ ฉันก็เลยจะเปิดร้านที่นี่ตรงนี้กับเพื่อนของฉัน เราจะเปิดร้านซูชิด้วยกัน ซูชิที่จะขายที่นี่จะทำจากปลาสดๆที่จับได้ที่นี่ จากหลุมสีน้ำเงินแห่งนี้ ที่ที่สามารถหาปลาจากทั่วทุกมุมโลกได้ นายไม่คิดว่าผู้คนจะหลงไหลคลั่งไคล้กับมันล่ะ อู้แซ่บฉันอยากจะกินแล้ว เฮ้อเดาไม่ผิด ถ้างั้นทำไมนายไม่เข้าร่วมการผจญภัยสุดวิเศษนี้ด้วยกันล่ะ เอาละไหนตอบมาสิ ฉันหมายถึงฉันชอบกินนะ แต่ฉันทำกับข้าวไม่เป็นน่ะ อย่าได้เป็นห่วงไป ร้านของเราเตรียมพร้อมไว้หมดแล้ว ทั้งหมดที่นายต้องทำก็คือดำน้ำไปหาวัตถุดิบ ฟังดูไม่เลวใช่ไหมล่ะ แล้วฉันจะได้กินซูชิแบบจุใจเท่าที่ต้องการเลยหรือเปล่า ใช่แน่นอน แต่ยังไงนายก็ต้องจ่ายตังค์ อยากจะไปดูแล้ว ร้านซูชิที่อยู่ติดกับหลุมสีน้ำเงิน เราว่าจะเปิดร้านคืนนี้น่ะ ฉันยังไม่แน่ใจว่าพร้อมหรือยัง เอาละเราไปคุยที่ร้านกันเถอะ เรากำลังเดินทางไปที่ร้านซูชิ ไปเลยเพื่อน ขับเรือผมแม่เป็นเกมที่ภาพสวยจริงๆ เฮ้บันโช ร้านเราพร้อมจะเปิดหรือยัง ก็อย่างที่นายเห็นน่ะ ก็ทันเวลาน่ะนะ อู้ เสร็จหมดแล้วเหรอเนี่ย อ๋อ นายคือชาวประมงที่คอปป้าพูดถึงสินะ อย่างฉันจะเรียกว่านักดำน้ำซะมากกว่าชาวประมงนะ ยินดีที่ได้รู้จัก ฉันชื่อบันโช และนายชอบซูชิไหมล่ะก็ต้องชอบอยู่แล้วสิ พุงปลาทูน่าปลาไหลไข่หอยเม่น ให้ตายสิ แค่คิดก็น้ำลายท่วมจอ ซูชิเป็นอาหารที่รวบรวมจิตวิญญาณของท้องทะเลและผืนดินเข้าด้วยกัน เป็นดั่งตัวแทนของมารดาแห่งธรรมชาติ ผู้คนส่วนใหญ่ก็แค่กินเอาอร่อย กินปลาที่มีอยู่ทั่วๆไปเหมือนกับนาย ชีวิตคนเราจะว่างเปล่าขนาดไหน ถ้าไม่เคยได้ลิ้มลองความวิจิตรที่มารดาแห่งธรรมชาติมอบให้ ใจของฉันสั่งให้นำรสชาติจากมารดาแห่งท้องทะเลมามอบให้แก่ทุกคน เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น โอ้ยแผ่นดินไหว เฮ้ย โอ้ยแก้วแตก แย่แล้วเพื่อน โอ้โห ยับเยิน เฮ้ย แผ่นดินไหว สภาพข้างในนี่เละเทะไปหมดแล้ว เราคงจะต้องเลื่อนการเปิดร้านออกไปแล้วล่ะ นายรู้อะไรมะ ฉันใช้เงินทั้งหมดเพื่อเตรียมร้านอาหารแห่งนี้ ฉันคงต้องหาเงินค่าซ่อมชดเชยในระหว่างที่เปิดร้านไปด้วย ในสภาพแบบนี้ล่ะ ยังไงซะ สุดท้ายสิ่งสำคัญที่สุดของร้านอาหารก็คือความอร่อย อันดับแรกเราต้องการวัตถุดิบ นายได้เอามาด้วยหรือเปล่า ฉันจับมาได้นิดหน่อยน่ะ ปลา3ตัวเนี่ยนะ อย่างนี้แทบจะไม่พอเสิร์ฟให้ลูกค้าด้วยซ้ำ อันดับแรกนายช่วยไปจับปลามาอีกสัก7ตัว แล้วก็ร้านจะเปิดเฉพาะตอนเย็นเท่านั้น แบบนี้ยอดขายจะไม่น้อยเหรอ นายคิดว่าเราต้องเชิญชวนลูกค้ามาโดยที่ไม่ได้มีการเตรียมการอย่างเหมาะสม เพียงเพราะอยากได้เงินเพิ่มอีกนิดหน่อยล่ะ มันคือหน้าที่ของเชฟที่จะต้องเตรียมอาหารที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ นายจะต้องออกไปหาวัตถุดิบชั้นเลิศมาให้ฉันในตอนกลางวัน โอเค โอเค โอ้ดูเหมือนว่างานนี้บันโชจะไฟลุกท่วมน่าดู เขาไม่ค่อยจะพูดเรื่องตัวเองสักเท่าไหร่นะแต่หมอนี่คุยเรื่องซูชิได้ทั้งวันทั้งคืน <laughs> ไม่เคยเห็นบันโชกระตือรือร้นแบบนี้มาตั้งแต่เหตุการณ์ครั้งนั้นแหละนะ ดีใจเหมือนกันที่ได้เห็นเขาเป็นแบบนี้ เหตุการณ์ครั้งนั้นเหรอ เออฉันไม่ควรขุดคุยมันขึ้นมาพูดนะ เอาเถอะยังไงเราก็ต้องการปลา7ตัว เพราะฉะนั้นไปจับมาก่อนเลย มาดำน้ำกันเถอะเพื่อน ปลา7ตัวอย่างนั้นล่ะต้องหาให้ได้100เพื่อซ่อมร้าน โอ้โหเราจะเริ่มจับจากเจ้า นี่ปลาการ์ตูนก่อนเลยเพื่อน ปลาการ์ตูนกินได้ <laughs> อุ้ยมีปลาตัวเล็กๆนี่ไม่โดนนะผมเฮ้ยว่ายเข้าไป ยิง ตัวนี้ปลาคอมเบอร์นี่เราก็จะเริ่มดำดิ่งลงไปให้ลึกกว่าเดิม เอาละแล้วก็อุ๊ย นี่มันก็คืออะไรเอ่ยปั๊บ เฮ้ยสาหร่ายคาจิมะโอ้โหมีแมงกระพรุนตรงนี้ด้วย เฮ้ยจับ โอ้โหยิงไม่เข้าครับผมช่างมันก่อนละกันเดี๋ยวออกซิเจนจะหมดเฮ้ยตัวนี้ท่าทางจะเนื้อเยอะอย่า ยิงชึบ ขี้ตังหูยเบ็ดเหลืองครับผม แล้วก็มาอยู่บนผิวน้ำสักนิดหนึ่งเอาตัวนี้ด้วย ครบหรือยัง น่าจะใกล้ครบแล้วเพื่อนตอนนี้เราสามารถแบกน้ำหนักได้9กิโลกรัมตัวนี้ดีกว่าตัวใหญ่ครับผม มานี่ไอ้ทีเดียวไม่ตายเฮ้ยมีหอยเม่นตรงนี้ ถุงมือนี้หยิบหอยเม่นทะเลไม่ได้ โอ้ยเจ็บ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  แสดงว่าถุงมือของเรานี่ยังไม่หนาพองั้นสินะเดี๋ยวเราจะเอาเจ้าปลาตัวใหญ่ครับผม เฮ้ย spacebar ชาร์จโอ้โหหลุดไปได้มานี่ อย่ากดรัวๆปลาวัวดำเอาละ มานี่ spacebar ปั๊บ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 1 กิโลกรัมกันเลยทีเดียวเติมออกซิเจน เฮ้ย โอ้โหรู้สึกว่าตอนนี้ชุดดำน้ำของเราเริ่มจะดำแบบว่า ลึกเกินไม่ได้อุ้ยเจอปลาตัวใหม่ครับผมนี่ จับให้ได้ มานี่มานี่เฮ้ยชุบ มา spacebar ปั๊บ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 ปลาหูช้างครีบยาวเจอตัวนี้ด้วยชุบ เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย ปลาสายลุงออเน็ตแล้วก็เหมือนจะเจอเจ้าปลาสีดำๆมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะไปไหน เฮ้ยปลาสิงโต ใจเย็น ไม่อยากจะยุ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสงสัยต้องใช้มีด โอ้โหเรียบร้อยปลาสิงโตปีกจุด โอ้ย ยิงมัน มานี่ปั๊บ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  ใกล้จะครบ9 กิโล แม่ลงมาทั้งทีต้องให้คุ้ม เฮ้ยเฮ้ย ถ้าน้ำหนักของคุณเกินขีดจำกัดไปคุณจะช้าลงโอ้โห ว่าอย่างอืดเดี๋ยวเราจะต้องรีบขึ้นสู่ผิวน้ำตอนนี้ตัวไหนผ่านนี่ยิงทิ้งหมด มาเลยเพื่อนโอ้ยหนักเหลือเกิน เฮ้ยฉันจะขึ้นไหวไหมเนี่ย เอาละเห็นผิวน้ำแล้วจ้า ไปเลยเพื่อนขึ้นสู่ผิวน้ำดูเหมือนว่านายจะจับมาได้พอสมควรเลยนะเนี่ยถ้าได้ประมาณนี้ไม่นานเราก็คงได้เงินเป็นกอบเป็นกำ เอาละนายดูเวลาด้วยนะต้องรีบแล้วล่ะไปเตรียมข้าวของให้พร้อมมุ่งไปที่ร้านซูชิกันได้เลยโอ้ และนี่ก็คือบันทึกการจับปลาของเรามีได้แบบว่าปลาสิงโตปลาอะไรเพียบไปหมดแล้วก็จะมีบอกจำนวนชิ้นที่สามารถทำเป็นซูชิได้ด้วยนะนายสามารถดำน้ำตอนเช้าได้1ครั้งและตอนบ่าย1ครั้งเตรียมวัตถุดิบตอนเย็นกันเถอะไปเลยเพื่อนร้านซูชิบึนบรึน มาแล้วเพื่อนเตรียมการไปถึงไหนแล้วล่ะฉันคิดว่าน่าจะพร้อมแล้วล่ะดีเลยจะต้องเป็นค่ำคืนที่ยอดเยี่ยมแน่ๆแล้วนายจะไปไหนล่ะคอปป้าไม่ได้บอกนายเหรอ นายจะต้องช่วยงานในร้านซูชิกับฉันนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป อะไรเนี่ยไม่เห็นจะเข้าใจสักนิดคอปบ้าบอกฉันว่าเดี๋ยวจะมีคนมาช่วยทั้งเรื่องหาวัตถุดิบแล้วก็งานเสิร์ฟด้วยฉันแค่ทำอาหารอย่างเดียวพอแล้วคนนั้นจะเป็นใครอีกถ้าไม่ใช่นายเอ้ยเดี๋ยวก่อนฉันไม่เคยทำงานในร้านอาหารมาก่อนเลยอะอีกเดี๋ยวลูกค้าก็จะมากันแล้วฉันจะสอนนายแบบรวดลัดละกันตั้งใจฟังให้ดีอะไรเนี่ยเปิดหน้าวัตถุดิบข้างล่างขึ้นมาก่อนตรงนี้นายจะสามารถดูปลาพืชผักเครื่องปรุงและอุปกรณ์ที่นายมีทีนี้ฉันจะแสดงวิธีเพิ่มของที่ต้องใช้เข้าไปในเมนูจะต้องมีการใส่สูตรอาหารใหม่เข้าไปในเมนูก่อนที่จะวางขายให้กับลูกค้านี่ก็คือซูชิทั้งหมดที่เราสามารถ วางขายได้ตอนนี้เราจะต้องใส่เมนูให้ได้มากที่สุดปลาพีระมิดตัวนี้ละกัน12 ชิ้นครับผมตัวนี้ราคาโอ้ยแพงครับผม2ชิ้นไปสายลุงออเน็ตซูชิขี้ตังเบ็ดเหลืองเอาละเรียบร้อยขอชาเขียวให้ฉันสักแก้วสิคอแห้งจะตายอยู่แล้วโอ้โหลินชาเขียวให้เขาป้าเราจะต้องนี่เทชาเขียวให้ได้ปริมาณที่พอดีครับผม เฮ้ย perfect ประมาณนี้อุ้ยชานั้นทำให้เจริญอาหารขึ้นไปอีกพอจะมีอะไรให้กินบ้างเราต้องรอบันโชนี่ทำอาหารให้เสร็จแล้วก็ลองไปเสิร์ฟคอปบ้าสามารถพุ่งตัวตอนเสิร์ฟอาหารได้ด้วย แต่ว่าแลกมาด้วยพลังกายครับผมเหนื่อย ฮัลโหลนายจะบอกว่าส่งพัสดุมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอะไรกันวะเนี่ยขอฉันไปเช็คก่อนเอ้าอาหารนี้คงเอาไปเสิร์ฟให้คนอื่นต่อไม่ได้งั้นก็ต้องทิ้งมันไปเฮ้ยน่าเสียดายออกถ้าจะต้องเอาไปทิ้งน่ะบันโชซูชิไม่มีวันเสิร์ฟของเหลือเราจะไม่เอาอาหารที่ทำให้ลูกค้าแล้วมาเสิร์ฟขึ้นโต๊ะซ้ำหรอกนะเอ้ยก็ได้เอาละเราต้องทิ้ง ไม่ ทุกอย่างดูจะพร้อมแล้วนะไม่ได้ทำอาหารให้ลูกค้ามาสักพักใหญ่แล้วประหม่าอยู่เหมือนกันอย่าลืมกดปุ่ม E หลังจากที่เลือกเมนูเสร็จแล้วเพื่อทำการเปิดร้าน เปิดร้านนะผม นี่เปิดแล้วจ้า ดูสิลูกค้ากำลังจะเข้ามา เฮ้ยมาแล้วเพื่อน โอ้โหร้านพังยับเยินก็ยังมีลูกค้า เฮ้ยเริ่มสั่งอาหาร ที่นี่ดูต่างจากที่อื่นแฮะ แม่ลูกค้าคอมเมนต์เฮ้ยใจเย็นโอ้ยเสิร์ฟให้คนนี้ก่อน ได้แล้วจ้าแล้วก็ต้องเทชาเขียวปรืด perfect อุ้ยอาหารเสร็จเรียบร้อยมานี่ปึ๊บเสิร์ฟคนนี้แล้วก็เสิร์ฟอีกคนนึงปลาสายลุง ทานให้อร่อยนะครับคนนี้ด้วยปลาสายลุง ตามเมนูครับผมปึ๊บ โอ้โหลูกค้าเยอะเอาเรื่อง มานี่ ปึ๊บ ตอนนี้เงินของเราติดลบเฮ้ย68นะผม เริ่มจะน้อยลง นี่อะไรเอ่ยคุณจะไม่สามารถทำอาหารเพิ่มได้ถ้าวาซาบิหมดต้องขูดวาซาบิเพิ่มด้วยเฮ้ยยังไง W นั่นแหละโอ้โหแล้วก็เฮ้ยมีแบบว่า ต้องเก็บจานด้วย อุ้ย มาดิมาดิ เสิร์ฟเมนูหน่อย ว้ายลูกค้าใจเย็นผมกำลังจะไปเสิร์ฟชาเขียวโอ้โหไม่ทันเอาเป็นว่าเฮ้ยกินซูชิเลยละกันนะไม่เอาชาเขียวแล้วรอแป๊บครับคุณลูกค้ากำลังมาโอ้โหให้ชายร่างใหญ่แบบเราวิ่งมานี่ทรมานเหลือเกินถึงเวลาปิดร้านซูชิบันโชโอ้โหมีตารางสถิตินี่ได้รับไฟแห่งยอดฝีมือเอาละแล้วก็มีการพูดคุยเอ้ยเสร็จงานของวันนี้สักทีฉันน่ะปวดหลังปวดขาไปหมดเอ้ยนายออกจะงุ่มง่ามไปหน่อยแต่ก็ถือว่าไม่เลวสำหรับวันแรกครั้งหน้าพยายามให้มากขึ้นกว่านี้อีกหน่อยฉันจะคิดว่าที่นายพูดเป็นคำชมแล้วกันนะ <laughs> ลูกผู้ชายไม่ควรพอใจกับคำชมเล็กน้อยแบบนี้เอ้ยก็ได้ไหนๆก็ไหนๆละดื่มฉลองให้กับการเปิดร้านบันโชซูชิ ได้สิโอ้นี่มัน ขนส่งโอ้ย ชนอะไรวะเนี่ยขยะทะเล เฮ้ยเฮ้ยนี่มันหนวดปลาหมึกยักษ์ เฮ้ยสัมผัส อะไรด้านหลังเรือน่ะ เฮ้ย ว้าย ช่วยด้วย ไม่โอ้โห จมหายไปเลย และแล้วพัสดุก็ไม่มีคนส่ง วันที่ 2 วันอาทิตย์ เดือน 10 อากาศแจ่มใส เฮ้ ใครโทรมาน่ะ เอลลี่ นายใช่คนที่มาดำน้ำแถวๆนี้หรือเปล่า ก็คงใช่แหละ ชิ ฉันกะว่าจะดูมืออาชีพกว่านี้ซะอีก ฉันได้ยินที่เธอพูดนะ รู้เปล่า ยังไงก็เถอะ นายช่วยทำอะไรให้ฉันหน่อยได้ไหมก่อนอื่นเธอจะไม่บอกฉันหน่อยเหรอ ว่าเธอเป็นใครน่ะ ฉันชื่อว่าเอลลี่ ฉันเรียนสาขาชีววิทยาที่บัณฑิตวิทยาลัยในท้องถิ่น ฉันมาที่นี่เพื่อตรวจสอบหลังพบรายงานความผิดปกติในบริเวณนี้ พอใจหรือยัง เอ้ยก็ได้ แล้วเธอต้องการอะไรล่ะ ฉันอยากจะศึกษาระบบนิเวศของหลุมสีน้ำเงิน ก่อนอื่นหาสาหร่ายอากา และปลาดาวสีแดงมาให้ฉันสักหน่อย เอาเป็นว่าหามาให้ฉันอย่างละสองละกันนะ คำพูดคำจาของเธอนี่ชวนให้ปฏิเสธซะจริง ฉันจะให้รางวัลแต่ถ้านายไม่อยากทำฉันก็ไม่ว่าอะไรนะ เฮ้อรางวัลอย่างนั้นเหรอ เออ ฉันก็ไม่ได้ปฏิเสธนี่ ฉันแค่บอกว่าเธอช่วยพูดให้ดีกว่านี้หน่อยละกันนะ ยังไงก็แล้วแต่ช่วยรีบด้วย อย่าอึดอัด เราสามารถใช้สมาร์ทโฟนของเราเข้าถึงเนื้อหาได้หลากหลาย มีภารกิจแล้วก็อะไรต่างๆมากมาย เปิดโทรศัพท์ขึ้นมา โทรหาใครก็ได้ครับผม อย่างเช่นโทรหาคอปป้า <laughs> เอ้ย นายมีประเด็นอะไรปะ อยู่ใกล้แค่นี้เองจะโทรศัพท์เพื่อ เปลืองค่าโทรรู้ไหม เออโอเคโอเค เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับเกมนี้เรียกได้ว่าน่าสนใจกันเลยทีเดียวนะ และสำหรับในตอนนี้อยู่ในช่วงของเทศกาลลดราคาฤดูหนาว ราคาของเกมก็จะลดราคาจาก 400 เหลือ 320 ใครที่อยากจะลองเล่นก็ไปซื้อแล้วก็ดาวน์โหลดมาเล่นกันได้เลย ถ้าอยากจะดูตอนหน้านะครับผม หรือว่ามีอะไรอยากจะแนะนำนะครับ ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วย ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับผม เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะทุกคนสำหรับในตอนนี้ พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ